อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมบังขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมบังชื่อจักริดสุขพลอยนะครับหรือชื่อเล่นชื่ออาราวีนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับบังดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประสานงานแผนกคุณภาพความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม บริษัทปตทบริหารธุรกิจค้าปลีกนะครับผมซึ่งเป็นบริษัทที่ดูแลในเรื่องของสถานีบริการน้ำมันปตทนั่นเองนะครับ ส่วนของบังเนี่ยจะเป็นปตทที่มีร้านสะดวกซื้อเป็นจิฟฟี่นะครับไม่ใช่เซเว่น ในส่วนของตำแหน่งหน้าที่ของบังเนี่ยก็ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยอาชีวอนามัยสภาพแวดล้อมในการทำงานของพนักงาน ถ้าเปรียบเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมก็คือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยหรือจปวิชาชีพนั่นเอง บังเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบังเนี่ยจบคณะสาธารณสุขศาสตร์และสิ่งแวดล้อมสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยหลายมหาลัยนะครับจะไม่ใช่อยู่สาขาวิชาชีพนี้จะไม่ได้อยู่แค่ในคณะสาธารณสุขนะครับ จะอยู่หลายสาหลายหลายคณะเลยนะครับอย่างวลัยลงกรณ์เนี่ยราชภัฏวลัยลงกรณ์ก็ถ้าจะไม่ผิดอยู่ในคณะวิทยาศาสตร์ นะฮะใช่ไหมฮะวิทยาศาสตร์ความปลอดภัย การเตรียมตัวที่จะเข้า เรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็น่าจะเป็นพวกของความรู้ทั่วไปหลักของม.ปลายนะครับในการที่จะสอบเข้า เรียนสี่ปีปริญญาตรีนะครับหลักก็หลักๆแล้วก็จะเรียนตั้งแต่ อาเรียนตั้งแต่พวกวิทยาศาสตร์แล้วก็ศิลป์ ก็มีนะครับในเรื่องถ้า มปีหนึ่งปีสองเนี่ยจะเรียน พื้นฐานปีที่สามปีสี่เนี่ยเริ่มที่จะ มีวิชาหลักหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ คือ หลักคือสาขาวิชาเนี่ยเรียนรู้เนี่ยค่อนข้างที่จะหลายแขนงวิชา ได้เรียนกับ อนาโตมีเรียนในเรื่องของจุลชีวะเรื่องของการระบาดคือ ได้เรียนหลักๆจะเน้นไปทางเรื่องของสาธารณสุขเพราะบางอยู่ในคณะสาธารณสุขใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีเรื่องของวิศวกรรมด้วยเรื่องของการคำนวณการออกแบบซึ่งมันเป็น สาหลักสองอันนี้มันค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะจนได้มาทำงานเลย เลยได้รู้ว่า ตำแหน่งวิชาชีพเนี่ยมันต้องดูแลเรื่องของ ความเป็นอยู่สารทุกข์สุขดิบของพนักงาน ตั้งแต่ระดับแม่บ้านจนถึงระดับผู้บริหาร ก็คือว่าพนักงานทุกคนเนี่ยจะต้องทำงานอย่างปลอดภัย มีสุขลักษณะสุขอนามัยที่ดี นะครับมีสภาพแวดล้อมในการทำงานที่เหมาะสมไม่เป็นปัจจัยที่ทำให้พนักงานเกิดการเจ็บป่วยจากการทำงานดังนั้นเนี่ยจะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะสนุก สนุกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทำงานได้หลากหลายมากเพราะอะไรครับ กฎหมายความปลอดภัยอาชีวอนามัยสภาพแวดล้อมในการทำงานสองห้าสี่เก้าเนี่ยบังคับเลยนะครับว่าสถานประกอบกิจการใดที่มีพนักงานตั้งแต่หนึ่งร้อยคนขึ้นไป จะต้องมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพหรือจปเนี่ยหนึ่งคน ถ้าบริษัทไหนไม่มี พนักงานถึงเกณฑ์ที่กำหนดแต่ไม่มีเจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน จะมีโทษปรับนะครับ สี่แสน ติดคุก หนึ่ง ปี โอเค แล้วเงินเดือนล่ะเป็นอย่างไร เห็นบอกว่าทำงานหลากหลายมาก เข้าทำงานที่แรกเนี่ย อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สำหรับเด็กจบใหม่นะฮะ แต่ถ้าเป็นสายงานอื่นอาจจะมากกว่านี้นะครับ ที่เพื่อนบางได้ สองหมื่น อัพก็มีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทำงานได้อยู่ สอง ปีนะครับ บางก็ขยับมาอยู่ ซี พี โอ จำกัดมหาชน ที่นั่นก็ขยับมา หมื่นเก้าพัน แล้วก็อยู่ที่นั่น สอง ปีเช่นกันนะครับ เลยขยับนะฮะ มาได้ที่ปตท.บริหารธุรกิจค้าปลีก ก็อยู่ที่นี่มา ห้า ปีแล้วนะครับ จากตอนนั้น สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้ สามหมื่น นิดๆนะครับ ก็อย่างที่บอก หนึ่ง เรียนสายนี้ โอเค ตอนเรียนค่อนข้างที่จะยากนิดนึง เพราะมันเรียนค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่จบมาโอกาสในการทำงานของคุณเปิดกว้างมาก ที่ใดมีพนักงานที่นั่นต้องมีจป.ดังนั้นไม่ตกงานแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้น้องๆนะครับ ที่กำลังจะเลือกเรียนในสาขาวิชาชีพไหนดี เพื่อจะเป็นเปิดโอกาสในการทำงานในอนาคตนะครับ ก็ขอให้เลือกสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย หรือ Safety Science นะ วิทยาศาสตร์ความปลอดภัย หรือวิศวกรรมความปลอดภัย หรือสุขศาสตร์อุตสาหกรรม ประมาณนี้แหละ ชื่อ สี่ห้า ชื่อนี่แหละ จบมาเป็นจป.ได้เหมือนกันหมดนะครับ ก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะสนใจ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์